สวัสดียามบ่ายครับผม คลิปนี้เราจะพามาดู ทีมงานดัดแปลง
นี่สิ
ขา เพื่อที่จะ
วีบ่
ไปยกเหล็กครับ อันไหนอันไหนจะวิ
นี่บ่
นี่แหละ ครับ เบี้ยวไหม เหล็กเส้นแล้วก็วางไว้บนนี้แต่นั่นน่ะต้องทำบาหน่อยนะต้องบาก วางข้างบนเลยไม่ได้ป่ะเราไอ้สด ข้างบนเลย
บุญบุญนะ
นี่เออนั่นแหละเดี๋ยวให้เราไปเซาะบาเข้าอ่ะ นั่นแหละเอออยู่เอาตรงกลางนั่นน่ะ เห็นไหม แล้วก็เซาะบาเข้าอีก
ได้
ฮะ
ก็ได้
เนาะ ตัดเป็นบาเข้าไปเลยแล้วมันทิ่มไปข้างในเลย เนาะ
เนาะ
เอา เราไปตัดเป็นสี่เหลี่ยมเลย ตัดเป็นสี่เหลี่ยมนี่เลย
จับฝั่งนู้น อันนี้ก็สองฝั่งจับฝั่งไหน จับฝั่งนู้น ไปเอาเศษเหล็กใส่ถุงปุ๋ยแล้ว มารับซื้อแล้วนี่
คิดว่าหักไหมนี่อันเนี้ย อันเนี้ย
ไหน
เนี่ย
นี่นะ
ครับ
ไม่หักหรอ
หืม
ទី
ไม่ไหว
จริงไหม
ទីមកទៅលើរត់ជ្រុលនៅលើបាន
เนาะ
ขอแต่ มันไม่ผิดรูปอ่ะถ้ามันผิดรูป
ตัวนี้มันรับน้ำหนักอย่างเยอะเลยนี่
ច្រើនណាស់
รับน้ำหนักประมาณ เอ่อ มัดหนึ่งมันตันห้าน่ะ เหล็กเส้นน่ะ ถ้าใส่เจ็ดมัดมันเท่าไหร่เอา
สิบตันห้า
ฮะ เจ็ดมัด วัว ไหวไหม รับไหวไหมเนี่ย
สิบตันกว่า ถ้าน้ำหนักมันเทไปโน่นเลย
ครับ แต่น้ำหนักมันอยู่บนพื้นนี้ด้วยไง จะวางเหล็กเส้นผาดตัวนี้มา ไม่ให้มันโดนดินเนี่ยไม่ให้มันลากดินเนี่ย นั่นแหละเอียงกันนั่นแหละพอ
តងយ៉ាងក្រោយផង
หืม ยันหลัง นี่ยันหลังยันเดี๋ยวตัวนี้ กัน มันไหลมานี่เนาะเฮ้ยเนาะ กันมันไหลมานี่ อันนี้เท่าที่ดูแล้วก็ดูกับตาแล้วก็คิดคำนวณดูมันน่าจะได้นะ แต่ต้องลองไปใช้งานจริงครับ
อยากจะให้
ฮะ
อยู่อันนี้เฮ้ยนี่นี่
อืม
ไม่ใช่
ไหน
สุกเนี่ยด่านรถเคลาะเคลาะ อันนั้นก็เอียงก็กดน้ำหนักทับไปนอนอันเดียว
จับแบบไหน
นี่
อ่าท่านนี้ก็จับน็อตตัวนี้เลยนี่ชนตรงกลางก็พอแล้วอยู่
ខ្ញុំដាក់ នោះតិចឡប់
อ้าว รอนะ นี่มาดูไล่ไหมไล่ไหม ความคิดเราผ่านหรือเปล่า เออ ว้า มันยังไม่ค่อยนอนเลยอ่ะ มันต้องนอนกว่านี้ดิ นี่มันไม่นอนเลย นี่นี่นี่มันต้องตัดข้างบนออก แล้ว เนี่ยตัดอันนี้ออกเออตัดออกสักนิ้วหนึ่งได้เลย
មានបើទេត្រូវ
ต้องไปตัดข้างบนออก ตัดฝั่งไหนก็ได้ได้หมดแหละเรากลับได้
ก็ตัดให้มันลึกอีกก็ได้
อืม
ไอ้เว้าไอ้เว้าอ่ะอนุสี่เหลี่ยมไปกี้เฮ้ย เว้าลึกนิดนึง
หืมตัดสี่เหลี่ยมเลยข้างเดียว จบ ตัดให้มันอยู่สั้นไหน
គឺថាខាងដែរ
ตัวนี้ยันนี่เลย นี่จับน็อตนี่เลยสน นี่นี่ ยันเด็กข้างล่างไม่ให้มันเลื่อนมานี่นะ เออ นั่นแหละ จอย จบ แค่นั้นแหละ เรียบร้อย จบข่าว ทดลองดู ว่าถ้าแบบนั้นต้องเต็มเลย หรือจะเจาะน็อตทะลุไปนู่น
นู้ มัน
ยังยาว
ตั้งกระดือเลยเจาะรถ
<laughs> เก็ตไง
យកនេះមកเชื่อมใจเนาะ
ฮะ
យកនេះមកเชื่อมใจเนาะเชื่อมกับที่ไป ต่อตาม
เชื่อมเลย จับอยู่นี่เลยงั้นนะไม่ต้องไปจับนู่นหรอก มันแข็งแรงกว่า นั่นแหละแค่นั้นแหละ จับอยู่นี่เลย อืม
ยังเจ๊แต่ว่าเจ๊
เราถอดน็อตนี้ออกเลย ถอดน็อตนี้ออกเอาตัวนั้นออกแล้วก็จับน็อตตัวนี้เลยปึ๊บ ใช่ไหม <coughs>
อันนั้นก็ ปล่อยให้มันอิสระนะ
นั่นแหละ
อีไอ้โยใจหนักเหรอ
อืมใส่น็อตเลยดีแล้ว
จะเอาออกไงได้ ตอนเอาออกก็เตียงตั้งกระดือ
เออใส่น็อตตัวนี้ไม่ได้หรอกสน อันนี้มันต่ำต้องใส่นั่นแหละ นู่นน่ะ ต้องใส่กับตัวต่อนั่นแหละถูกแล้ว ถ้าใส่น็อตข้างล่างนี่ใส่ไม่ได้เห็นไหม มันเหลือพื้นที่เสียบน็อตนิดเดียวเอง ไม่ต้องถอดออก เนาะ
จะให้อีอีอย่างนี้ อันนี้ก็ใส่น็อตตรงนี้นี่
เออ นั่นแหละ
อันนี้เอามาเชื่อมใหม่ดีกว่ามั้ง เชื่อมติดกันนี่เลยดีกว่ามั้ง
อีเชื่อมเลยวะ
เนี่ยกลัวน็อตอันนี้มันขาด
อ๋อ เออ <coughs> มันมันประคองไว้เฉยๆไม่ขาดหรอก
แนวจะ
คนไทยต้องดัดแปลงครับชอบดัดแปลงครับ
รถบ้านมิดแล้ว
ฮะ
นี่
มันก็วิ่งได้ในระดับหนึ่ง อันนี้ตู้กับพี่ข้าง
เชื่อมอะไร นี่น็อต มั้งไม่ต้องเชื่อมหรอก เองว่ามันจะหลุดป่ะ
ยังวิ่งออก
ฮะ
ให้หลุดไป
กลัว
ไหน
กลัวเราวางเหล็กเสร็จใช่ไหมกลัวน้ำหนักมันเทกดทับปั๊บกลัว
อ่า
เลื่อนไหมล่ะ
อืม
หรือว่าต้องต้องเชื่อมเหล็กล็อกไว้ ไม่ให้มันแจกใจไหน
มันจะวิ่งอยู่ป่ะพี่เหล็กหนักขนาดนั้นนะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมว่ามันไม่วิ่งหรอก
ใครเตือนแหลก
បើលេខបើលេខសិនវាធ្លាក់ទៅចំកដាលហើយបើទៀតយកអាដេកខ្សែនៅលុកទៀត
ไม่งั้นเองก็เลื่อนมาชิดข้างเลย เนี่ย ชิดเสาเนี่ยนะ
ចាហើយដល់ដល់មកជាង
อืม ผมว่ามันไม่เลื่อนหรอก
ไหนลองใช้งานดู เผลอๆมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ ด่าตรงลูกเป้เลย
โอ้แต่ต้องว้าวอันนั้นลงอีก หลุมอ่ะ มันยังตั้งเกินเนาะ
ต่างเลย
อืม ตั้งเกิน
เอ๊ะเราพักยังน่าจะถูกโอ้
ยี่ไม่ได้ ไม่ได้เลยยิ่งแต่ยาวอ่ะ
เละล่ะ
ยาวกว่าเดิม
โอ้
กลับมันเมื่อกี้ถูกแล้ว กลับมันเมื่อกี้ถูกแล้ว
เราก็ตัดฝั่งนี้
เออ
ตัดฝั่งนี้เสร็จปั๊บ ระยะมันต้องลึก
เออ เว้าอันนี้ลงลึกอีก
จบที่พิษหน้าเลย
ฮะ มันมันยกไม่ได้ป่ะ ยก ยกเหล็กเนี่ย มันงัดแล้ว ต้องตัดเอาอีก เรา
ต้องเว้าอีก
ไปตัดเอาอีก ตัดข้างล่างนะนี่ ตัดข้างบนอ่ะ ไม่ข้างล่างไม่ต้องตัดข้างบน
บอข้างบนนี่นี่ นี่บอบันไดมีเต็ง
เอาอีกให้มันเอียงอีก มันมันตั้งเกินไม่อยู่
งัดมันซะเลยนี่ มันล็อกแล้วอ่ะ ใช่ไหม งัดมาแล้วนี่
อืมมันงัดไม่ได้
มันล็อกแล้ว
มันล็อกแล้วยิ่งโดนเหล็กทับไปอยู่เลย
ว่าเกิดเลย ต้องอีงมันไป
อีไม่ต้องเอียงมาข้างหน้าอีกพี่ ไปไปเว้าอีก
โอ้
เราไปเว้าอีกไป
ได้หรอ
เว้าตรงไหนเว้าตรงไหน
ไอเดีย
เออนี่เนี่ยขนาดนี้แหละนิดขนาดนี้แหละ นี่แหละ
เนี่ย เปลี่ยนหน้าไว้นี่
ตัดที่ดินมา
ได้เด้อ
เราตัดเอาอีก ตัดอันนี้ออกเลยนี่ข้างล่างนี่ ข้างบนไม่ต้องหรอก ตัดข้างล่างอีก
พอที่ไหน
กูอิงคลังเลยบ่
เออไม่ได้ให้
อิงคลังเป็นขาโอ้ย
หืม มันจะทะไปไงก็จับน็อตตัวนี้แหละนี่ยันมันนี่แหละ มันไม่ไปแล้ว ได้ไหม โจล ทะลวงอีกเก็ตทะลวงอีก ไปนิดเอาได้ไป ใส่เย็นแล้ว อันนี้ก็ กัดเด็กหนูเสียบมันใจนะ เสียบเข้าไหมวะเด็กนั่นน่ะ ทำดูครับไม่รู้ว่าไปทดลองงานจริงจะค้นเหล็กได้หรือเปล่า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมรอชมได้เลยครับ